จุดเริ่มต้นของสถาบันการเงินในดินแดนแห่งอันดามัน ธนาคารชาร์เตอร์ดภูเก็ตมิได้เป็นเพียงอาคารเก่าแก่ที่โดดเด่นสะดุดตาใจกลางเมือง แต่ยังเปรียบเสมือนสัญลักษณ์อันทรงพลัง สะท้อนถึงบทบาทสำคัญในฐานะสถาบันการเงินแห่งแรกที่ถือกำเนิดบนเกาะไข่มุกอันเลื่องลือ เรื่องราวของธนาคารแห่งนี้กับประวัติศาสตร์อันยาวนานของภูเก็ต ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อปี พ.ศ. 2450 ธนาคารแห่งอดีต อนาคต และปัจจุบัน เน้นย้ำถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของธนาคารชาร์เตอร์ดในฐานะสถาบันการเงินแห่งแรกของประเทศไทย เชื่อมโยงกับมรดกทางวัฒนธรรมและความรุ่งเรืองของจังหวัดภูเก็ต นำเสนอภาพลักษณ์ที่ทันสมัย ผสมผสานเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเข้ากับบริการทางการเงินแบบดั้งเดิม ตอบสนองความต้องการของลูกค้าหลากหลายกลุ่ม ทั้งนักท่องเที่ยว ชาวท้องถิ่น และนักธุรกิจ ศูนย์กลางการเงินและไลฟ์สไตล์ มากกว่าธนาคาร เป็นพื้นที่พบปะสังสรรค์ แหล่งช้อปปิ้ง และจุดพักผ่อนหย่อนใจ นำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินที่ครอบคลุม ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ จัดกิจกรรมและอีเวนต์ต่างๆ ดึงดูดลูกค้าและสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำ ประตูสู่โอกาส สนับสนุนผู้ประกอบการท้องถิ่น ส่งเสริมเศรษฐกิจและการพัฒนาของจังหวัดภูเก็ต นำเสนอโซลูชันทางการเงินที่เหมาะสมกับความต้องการของธุรกิจ เชื่อมต่อลูกค้ากับโอกาสทางการลงทุนและหุ้นส่วนของทางธุรกิจ ธนาคารที่เข้าถึงทุกคน มุ่งมั่นให้บริการทางการเงินที่เข้าถึงง่าย สะดวก และรวดเร็ว นำเสนอช่องทางการติดต่อที่หลากหลาย ทั้งสาขา บริการออนไลน์ และโมบายแอปพลิเคชัน พัฒนาบริการให้เหมาะกับความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่ม โดยเฉพาะผู้พิการและผู้สูงอายุ ธนาคารแห่งความยั่งยืน มุ่งมั่นดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโครงการพัฒนาที่ยั่งยืนในท้องถิ่น ส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ธนาคารชาร์เตอร์ภูเก็ต มากกว่าจะเป็นเพียงอาคารเก่าแก่ แต่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของยุคสมัย สะท้อนถึงบทบาทสำคัญในฐานะผู้บุกเบิกทางการเงินบนเกาะไข่มุก หล่อหลอมประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของภูเก็ตให้เจริญรุ่งเรือง ปัจจุบัน อาคารธนาคารชาร์เตอร์ภูเก็ตยังคงยึดหยัดสง่า รอให้ผู้คนมาสัมผัสความงดงาม เรียนรู้เรื่องราว และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันยาวนานบนเกาะภูเก็ต